เล่าสู่กันฟังเรื่องช้าง EP6 ว่าด้วยลูกช้าง หลายท่านที่ติดตามช้างเขาใหญ่ก็คงจะได้ยินคำว่ากระจิ๊ดริดน้อยอยู่บ่อยๆ ที่แอดมินมักใช้เรียกช้างน้อยแรกเกิดทุกตัวที่ยังไม่ถึงขวบปีและยังไม่มีชื่อเรียก โดยช้างจะตั้งท้องเกือบ2 ปีคือราวๆ 22 เดือน เมื่อจะได้เวลาตกลูก ช้างมักจะแยกเป็นโขลงเล็กๆ หรือชวนเอาญาติหรือเพื่อนสนิทไปหาที่หญ้านุ่มๆ เพื่อให้รองรับลูกช้างที่ตกจากท้องแม่ โดยมักจะมีแม่รับมาคอยช่วยเหลือขณะตกลูก แม่รับจะดึงลูกช้างออกห่างจากเท้าแม่ป้องกันแม่เซเหยียบหรือขยับขาเหยียบลูกตัวเอง ซึ่งอาจเกิดขึ้นได้หากแม่รับดึงออกมาไม่ทัน ลูกแม่คิ้วขาวที่หูแหว่งอาจเป็นความผิดพลาดของแม่ที่เท้าเซไปเหยียบใบหูลูกก็เป็นได้ แม่รับเมื่อดึงลูกช้างออกห่างมาเล็กน้อยก็จะคอยฉีกเยื่อบางๆที่หุ้มช้างน้อยออก ลูกช้างสามารถลุกขึ้นยืนได้ภายในไม่เกิน1 ชั่วโมง โดยปกติก็จะสามารถยืนได้ภายใน 30 นาทีแรกที่เกิดมา เมื่อแม่รับเห็นว่าแม่ช้างไม่มีท่าทีปฏิเสธลูกก็จะค่อยๆต้อนลูกช้างน้อยเข้าไปหานมแม่ ซึ่งมีอยู่2เต้าข้างเท้าหน้า ซึ่งต่างจากสัตว์เท้ามีกีบเช่นวัวควายที่มีนมอยู่ใต้ท้องใกล้ขาหลัง การที่ช้างน้อยได้รับนมแม่ภายใน 24 ชั่วโมง จะทำให้สร้างภูมิคุ้มกันที่ดีให้แก่ลูกช้าง ป้องกันโรคต่างๆได้ดี ช้างน้อยมักจะเข้าดื่มนมทุก 30 นาที สลับกับนอนพักบ่อยๆ เป็นเวลาสั้นๆ และอาจต้องกินนมวันละ 10 ลิตรต่อวัน ลูกช้างน้อยนั้นอยากรู้อยากเห็นตั้งแต่แรกเกิด เมื่อเดินได้เดินเตาะแตะเตาะแตะก็มักเดินสำรวจใกล้ๆกับโลกใหม่ที่ช้างน้อยลืมตามาเจอ เมื่อแม่ช้างพักฟื้นได้ก็จะพาช้างน้อยออกเดินตั้งแต่ 2-3 วันแรกที่ให้กำเนิดลูกน้อย เกิดเป็นลูกช้างป่าขาต้องแข็งแกร่งตั้งแต่เกิด ต้องสามารถเดินตามแม่เดินตามโขลงได้ เป็นธรรมดาโขลงช้างที่มีลูกน้อยก็มักเดินไปกินไป ให้เวลาช้างน้อยได้ดื่มนมและนอนพักเป็นช่วงเวลาสั้นๆ ได้หลายครั้งต่อวัน และออกเดินหากินไปเรื่อย ขาช้างน้อยจึงใช้ฝึกเดินไกลๆ ฝึกวิ่งจนแข็งแรง งวงของช้างน้อยอาจไม่สามารถหยิบจับอะไรได้มากนักในช่วง 3 เดือนแรก และจะค่อยๆหัดใช้งวงหยิบจับโน่นนี่จนชำนาญในเวลาต่อมา กรณีศึกษาแม่หางทองหมอตำแยแห่งดงพญาเย็น เมื่อคราวมาพบแม่ด้วนณโป่งใหม่กม. 35 เพื่อไปเป็นแม่รับให้แม่ด้วน เราก็เพิ่งจะรู้ว่าขณะนั้นแม่หางทองตั้งท้องได้ประมาณ 11 เดือน ในขณะที่พลายน้อยโอไรออนยังแงบแงบนมแม่อยู่ โดยปกติลูกช้างจะหย่านมช่วง 2 ปีครึ่งถึง 3 ปี ระหว่างนี้แม่พังมักไม่ให้ช้างพลายขี่หลังถ้าลูกยังไม่หย่านม แต่ไม่ใช่เคสแม่หางทองนี้ นางน่าจะหลงคารมหนุ่มไหนก็ไม่รู้ตอนที่น้องโอไรออน เพิ่งเกิดได้เพียงปีกว่าเท่านั้น เมื่อนับอายุครรภ์ย้อนไป โดยปกติช้างจะมีลูกห่างกัน 4 ปี แต่แม่หางทองนี้ ดูเหมือนโอไรออนจะห่างน้องแค่ 3 ปีเท่า ซึ่งคงไม่ใช่เรื่องผิดปกติแต่ประการใด แค่ไวไฟ เผลอใจไปเพียงนิดหน่อยเท่านั้น ซึ่งแตกต่างจากภูผาลูกแม่ด้วนที่อายุห่างจากน้องเวหาอยู่หลายปี ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้นานาต่างๆทองปนคำพันเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆในโอกาสต่อไป ขอบคุณครับ